เพื่อนๆกินแล้วก็อย่าลืมใช้สิทธิ์นะจ๊ะ เผื่อมีดวงได้รถ กับเขาบ้างนะ โตโยต้าออกไปแล้วนะคะคันที่แล้วอุ้ยได้ง่ายมากเลย ง่ายกว่าถูกหวยอีกง่ายกว่าซื้อหวยอีกค่ะ เขาแค่โกยโกยโกยขึ้นมา ถูกชื่อใครก็คนนั้นได้รับเลยเพราะว่าบอสเขาจะโทรหาเลยโทรหา ตามเบอร์ที่เขียนไว้ในที่กล่องเลยค่ะว่า ชื่อนามสกุลก็คือเขาไม่สนใจว่า คุณจะเป็นตัวแทนหรือไม่อะไรเงี้ยค่ะ แต่เมื่อชื่อคุณอยู่ ในถังนั้นแล้วค่ะพอบอสจับขึ้นมาปุ๊บ แค่โทรติด ก็คือเขียนตามกฎอะ ฝาผลิตภัณฑ์ด้านหน้ากล่องเนาะ ผลิตภัณฑ์ด้านหน้ากล่องแล้วก็เขียนชื่อ ที่อยู่ เบอร์โทรที่ติดต่อได้ชื่อนามสกุลถูกต้องแค่นั้นเองกฎกติกาไม่ได้ยากเลยค่ะ ถึงไม่ใช่คนในไอคอนก็มีสิทธิ์รับได้ค่ะ ตรงนี้ขอแค่ ถ้าจับถูกชื่อคุณขึ้นมาขอให้ติดต่อ ชื่อกับตัวตรงกันเท่านั้นเองค่ะ บอสใจดีบอสใจป๋า จับปุ๊บแจกปั๊บเลยโทรในอยู่นั้นเลยคราวที่แล้ว คนที่ได้รางวัลที่หนึ่งได้รถ โตโยต้านะเขาอยู่ในงานด้วย ก็เลยไม่ต้องรอนานพอโทรปุ๊บ ก็เลยอุ๊ยได้ยินเสียงอยู่ในฮอลด้วยอะไรอย่างเงี้ยแสดงว่าคนที่โชคดีอยู่ในฮอลนั้นด้วยค่ะ เพราะว่าเขาจะมีงาน IE เนาะแล้วเขาก็จะจับ คนที่ส่งหมายถึงว่าคนที่บริโภคผลิตภัณฑ์นะคะ ยิ่งกินยิ่งรวยอะไรประมาณเนี้ย ยิ่งกินยิ่งลุ้นแล้วก็มีสำหรับคนขาย เนาะ คนขายก็คือใครที่กดสั่งในระบบอะค่ะ ก็อย่างหนึ่งกล่องเนี้ยก็จะมีบัตรลุ้นนะคะจะมีบัตรลุ้นว่าให้เราไปกรอกชื่อได้รับมากี่ใบอะไรเงี้ย อย่างเอาสินค้าออกมาหนึ่งลังเนี่ยค่ะเขาก็จะให้มา10ใบ 10ใบลุ้นรับรางวัลแล้วก็เขียนกรอกชื่อที่อยู่ เบอร์โทรแล้วก็หย่อนเข้าไปค่ะมันจะมี2ถังเนาะ ส่วนคนที่กินนะคะก็จะได้ทองค่ะ ก็จะมีทองคำส่วนรถนั้นก็คือสำหรับคนขาย นะคะ แต่บางคนเขาไม่ได้ขายนะคะเขาซื้อไปกินนะคะเขาก็ซื้อเป็นลังเนาะ ก็กรอกตัวแทนให้เขาไปเลยได้ในราคาตัวแทนค่ะ เป็นราคาเดียวเนาะ แต่ส่วนใหญ่ที่จะเอาที่จะ มากแพงนิดนึงก็คือ ที่เอามาต่างประเทศค่ะ ก็คือจะมีการบวกเพิ่ม แต่ถ้าในไทยก็ตามราคานั้นเลยค่ะ จิ้มตามลิงก์นะคะที่เพื่อนๆเขาโพสต์เนาะ จิ้มไปก็ราคานั้นเลยค่ะ กรอกข้อมูลส่งได้เลยค่ะ แล้วส่งไปนะคะ ถ้าเกิดว่าเรา สั่งเป็นลังน่ะ เขาก็จะมีบัตรให้ ก็ไปรับจาก ที่โรงเรียนได้เลยค่ะ ถ้าเกิดว่า เราไม่มีแม่ทีมหรือว่าไม่ได้เป็นตัวแทนอะไรเงี้ยค่ะ ก็ ติดต่อรับที่บริษัทได้เลยค่ะ ไปที่หน้าโรงเรียนเลยค่ะ เพราะว่าเราจิ้มลิงก์อ่ะ เราไม่ได้ระบุเนาะว่าใครจะเป็นไม่เป็นอะไรเงี้ย เพราะทุกคนสามารถจิ้มลิงก์ตามโพสต์ได้เลยค่ะ จะมี เพื่อนๆเขาจะเวลาเขาลงโฆษณาโพสต์อะไรเงี้ย เขาจะแปะลิงก์ไปด้วยเนาะ อันนี้ก็คือการตลาด0 บาทนะคะ ก็คือทุกคนสามารถจิ้มสินค้าซื้อได้ แค่นี้เองค่ะ แล้วก็ แปะเขียนชื่อที่อยู่ด้านหลังนะคะ แล้วก็ส่งไปอย่างนี้เลย ส่งไปยกลังเลยค่ะ ส่งไปยกลังเลยนะคะ ก็คือเขียนทุกใบทุกใบทุกใบนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพอไปถึงที่โรงเรียนนะคะ ที่นครหลวงเนาะ ที่โกดังเลยอะโกดังสินค้าเลย เขาก็จะไปเทรวมกันทั้งหมดเลยค่ะ แล้วก็จับพอถึงวันกำหนดจับปีนึงจับ2 ครั้งนะคะ ทุกคน ขอให้โชคดีนะคะ อันนี้ของจบมีทั้งบูมคอลลาเจนนะคะ เดี๋ยวมี